กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับทะเลใจนะครับทะเลใจนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมวิ่งลูดนะครับให้หลักห้าหลักเจ็ดให้หลักห้าหลักเจ็ด สองตัวนะครับเน้นนะครับท่านผู้ชมเน้นสองตัวนะครับศูนย์เจ็ด ห้าเก้า ศูนย์เจ็ด ห้าเก้ากันนะครับสองตัวกันนะครับศูนย์หก ศูนย์เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด สามตัวนะครับท่านผู้ชมห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เก้า เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าเก้า ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เก้า เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับทะเลใจนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดดาวบนฟ้านะครับ แท้พันเปอร์เซ็นต์นะครับสิบล่างนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมแอดดาวบนฟ้านะครับสิบล่างนะครับให้หลักศูนย์หลักหนึ่ง หลักหกหลักเก้า ให้หลักศูนย์หลักหนึ่งหลักหกหลักเก้านะครับแอดดาวบนฟ้านะครับสิบล่างชอบก็จับคู่เลยนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดดาวบนฟ้านะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วิ่งบนล่างนะครับเด็กวัดนะครับ วิ่งบนล่างนะครับเด็กวัดนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักศูนย์หลักหนึ่ง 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 งวดที่ผ่านมานี่ก็ให้เข้านะครับท่านผู้ชมเข้าหลักสี่นะครับเด็กวัดนะครับนำไปลุ้นไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ at P O O M นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมวิ่งลูดนะครับให้หลักศูนย์นะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับชอบศูนย์วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ